กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศสาวบัวกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็ได้มาบ้าน นาหนองเขียนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาหาอีกครอบครัวหนึ่งแหละพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นยังตกทุกข์ได้ยากเนาะที่เพิ่นบ่ค่อยมีข้าวกินแหละพ่อแม่พี่น้องก็สาวบัวก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเข้าไปโสบไปถามพร้อมๆกันเลยเนาะ
เฮ็ดมีเลยกะเช้า
สบายดีไหม
สบายดีสบายดี
สบายดี เฮ้นะ ลูกบ่นะ
เออ
สบายดีละสบายดี
สบายเอ้ยเว้ย
สบายดีลูกเป็นบ่สบายดี
โอ้ยเอ้ย
นั่งลงสบายดีเพิ่นสบายดีเพิ่นนั่งลง
หลานบ่
ลูก
ลูก
ลูก ลูก
กูไปเข้าโรงเรียนเอ้ยบ่มีส่งบ่มีเชื้อ
บ่ได้เข่าบ่
เขาบ่ดีบ่ได้เขาปลาขุดควยตูน
ไล่อยู่บ่
โอ้ยลังเทื่อเพิ่นให้ช้ำทิพย์ลังเทื่อเพิ่นให้เช้า
ให้ลูกเพิ่นบ่ เลย
ลังเทื่อว่าสิตัวที่อำไปทางเอ้ยคันบ่มีก็ แล่นไปใช้แม่ข้าวสาร มันบ่มีเงินซื้อเด้คันมาทางป่าก็บ่ได้กิน
เลย
อยู่เก้ามือ10 มือแล้วบ่ได้กิน
เลย
เขาตายบ่แบบนี้บ่ ก็ชอข่อยนี่นะ ไอ้ก็ลูกก็ผูกโฉเมียน เจ้าเอาไปมันบ่มีเงิน
เลย
มีงัวมีควายไปแล้วบ่ เจ้าขายใช่
มันก็
เลย
แม่ชื่อหยัง
เช้า
ชื่อแม่เชาเนาะ
เช้า
อายุจักปีแล้วแม่
40 ปลาย
40ปลาย
45 46เนี่ย พวกก็เท่าแล้วพวกก็หูนวกเอ้ยพวกหูนวกก็ทำเพิ่นนี่
กินค่ะ เพิ่นอายุจักปีแล้วแม่
เพิ่นฮะ
โดย
โอ้60 ปลายพุ่น
60 ปลาย 70พอแล้วเนาะค่ะ เท่าแล้วเราก็บึนไปทางปลาเลยเราก็บึนทางปลาชื่อกิน
เราไปทางป่าเนาะ
โอ้ทางปลาเถื่อเขาให้เขาเถื่อเขาให้เงิน
โดย โดย
ตัวไปยัง
ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
โอ้ยเฮ็ดเขา มันก็ไปให้นาบ่ช้ำมันนี่ช้ำ เอาปลาละให้นากันว่าแล้วก็เอาปลา
โดย
มันบ่มีนาพ่อก็บ่มีพ่อมีแม่เมียก็บ่มีพ่อมีแม่บ่มีอ้ายบ่มีน้องไปสิไปยืนเจ้าบ่เอ่ย
ก็เลยบ่มีไร่บ่มีนาทั้งสองเนาะ
ทางช่องเลย
กินใช้แต่ละมื้อจ้ะ
เอาไปทางป่ากันยังว่าแม่นว่าไปทางป่า
ไปทางป่าเอาเงินมาซื้อข้าวเนาะ
ไปทางป่า ลังเทื่อเขาให้เขาลังเทื่อเขาให้เงิน
โดย
จะได้
ก็มาซื้อเอาเนาะ
ไปชื่อกินต่อไปอันนี้ก็บ่มีนังเถื่อไปหาผู้ใดเฮือนแม่ผู้ใด มันบ่มีมันเอาเลยมีไอ้มีน้องเอาได้ใช่
โดยโดย
ที่ตัวไปช่าง
กินน้ำกินหยังได้สะ
นำกินหันแล้วกินหันแล้ว
น้ำก๊อกบ่
เขาชื่อกินแล้วแฉวๆคอยให้กินหันก่อน
อาบกะหันเนาะกินกะอยู่หัน
ยัง อยากไป
ต้มบ่
ไม่ได้ต้มกินเลย
บ่จางบ่แม่
กินอะไรก็ยามัน ไม่ได้ชอบ
กินเด้อเนาะ
โอ้ยเบื่อเลยคอยเบื่อชีวิตคอยเลย พอพื้นกลมทุกเลยน้ำตาออก
เพื่อนหากะเฮ็ดปีนี้บ่แม่
เอ้ยนี่ก็ไปดาว นี่หัก กันบบทุกปัดหมูมาปัดโทษเหือนแล้วยันเจ็บไข้ได้หนาวหมูไปอยู่ในใจหนนาเอ้ย
โดยโดย
เพื่อนเฮ็ดให้
อันนี้ ไทบ้านเฮ็ดให้บ่แม่
ผู้บ้านเพื่อนเฮ็ดให้
เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
กับผัวแล้วผัวกับหูนวก
บ่ได้จ้างเนาะ
บ้า ไม่จ้างหรอก เอาช่างจ้าง มันไม่มีเงิน อยู่ซื่อๆอยู่จะตายซื่อ เขาว่าอยู่ซื่อๆแค่ไหนเขาว่าไปเจ็บไข้ได้หนาวเขาเอาเงินในไทยเลยปัวเขาเนี่ย งัวก็บ่มีควายก็บ่มีไร่นาก็บ่มีเอาไปช่างขายกว่า
เป็ดไก่ก็บ่มีบ่
บ้าบ่มีหมด
บ่มี
ทุกสิ่งทุกชนิด
แต่ละมื้อกินข้าวกับหยังซะแม่
กินข้าวฮะ
โดย
โอ้ยแล้วคือก็กินเกลือ มันก็กินจับแปลก อยากกินหน่อยลองเชื่อข้าวจี้ข้าวจี้
บ่ได้หาต้อยไข่มดแดงบ่
ไข่มดแดงโอ้ยขบเจ็บแท้ไข่มดแดงกันเลย โมไปหาไปดองไปหยังก็ไปนะโมหากบ่มีเงินมีคำชายเพิ่นละหักไป
บ่ได้ไปหาเนาะ ไปช่วยเพิ่นเนาะ
บ่
คันเฮือนใหญ่ไปสัมภาษณ์เนาะ
ลูกชายจักคนแม่แม่มีลูกบ่
อันนี้จับมันดิเห็นนะฮะจักยักสั่งให้เห็น
มีลูกจักคนแม่
เจ้าเห็นฮะ อันนี้เลยนี่
ทอผู้เดียวหั่นบ่ เพิ่นเป็นหยังอะนะ
เพิ่นกินแล้วเพิ่นเป็นบ้า
เป็นบ้า
กินแล้วเพิ่นเป็นบ้า
ก็เลยมัดใส่โซ่ไว้บ่
มันใช่โชว์อะไรปล่อยยันมันกลมคน
โดยโดย
เข้าไปเพิ่นว่าอยากได้ล้านห้าเอาไปบำบัดคอยบ่มีเงินเลยคอยอยู่เบิ่ง
สำไปอันปัวแล้วก็ ช่วงสิเศร้าอยู่บ่แม่
อ๋อจังว่าแล้วก็บ่มีพ่อมีแม่ ตัวเองก็บ่มีพ่อมีแม่ผัวก็บ่มีไห้บ่มีนา เมียก็บ่มีไห้บ่มีนาโอ้ยอยู่นำกันเถอะคอยว่าอะ หากินตามประชาชนมัน
คือกันเนาะ
ฮอดมือตายมันก็สิตายคอยว่า
โดยโดย
บ่ะ
ต่างคนต่างบ่มีก็อยู่นำกัน
บ่มีอะไรละเอ้ยบ่มีอะไร
ช่วยกันหานี่แหละ
จักสิหาอะไรบ่จักแนวหา มีแต่พวกสร้างป่าหมดเท่านั้นหมด เขาหันเขาจ้างอีตาหนึงในหันเขาจ้างให้ตาหนึงเพื่อที่ทางหมดให้ตาหันเข้าหันเขาให้หันกินหมดแล้ว จังยังบ่แล้ว อีตาหนึ่งมันไม่น้อยเนาะทีนี้หาผู้ เขาชี้ให้แล้วก็กินเลยกินแล้วก็ไปทางป่า
เล่าหันบ่
เออผัวกินแล้วก็ไปทางเลยป่า เพื่อเขาให้ชามชอบเนาะให้ตาหนึ่งหรือว่าเงินบ่ชามแชนหรือชามแชน
โล
ชามปลา
เอาให้เราหันนะบ่
เออพอแล้วกินไปเลยกินไปเลยแล้ว กินจนมาทางแล้วพอแล้ว
เพิ่นเอาข้าวให้หันบ่ บัดเงินได้ซะเพิ่นบ่ได้ให้บ่
เงินก็ ฮะ บ่เห็นนะฮัม บ่เห็นเอ่ยเพิ่นให้เพิ่นแบ่งให้กิน วางหันแต่บ่จุอยู่ ขออนุญาตบาดคำกินฮักคีเอง อันนี้แหละ มันบ่ได้กินคีนี่
ลูกชายหันบ่
เออลูกชายนั่นแหละบ่มีเงินปัวข่อยว่า
มีเงินปัวเนาะ
เบิ่งแม่ก็เบิ่งแต่ตาพ่อก็เบิ่งแต่ตาข่อยว่าให้ได้พ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มี มีงัวมีควายยังว่าใครข่อยว่าใครแล้วปัวให้ อันกองลานเพิ่นเอาไปบำบัดอยู่พุ่นหลักหก มาไปก็จักมันสิเช้าแล้วมันบ่เช้าแล้วมันแห้งแล้วบ่จัก
จักปีแล้วแม่ลูกไล่จักปีแล้วโดย
นี่ฮะ เพราะว่าฮอดแล้วระหว่างชาม10หรือ40เนาะชาม10ปลายเนาะฮอดแล้วค่อยว่าชามจะเป็นอายหมู่เลยนะน้องก็จนไหนมาแล้ว
โดยโดย
ชาวปานบ่ฮอด
โดย
จะไปได้อยู่แล้ว
เนาะ ชาวปานบ่ฮอดแล้วที่เถิด
นี่บัดฝนตกกะมันบ่ได้พระเข้ามาบ่แม่เฮือนชานนี่
โอ้ยลูกเอ้ย จูนหันจูนเหนียว อยู่ว่าบ่
นี่บ่
ผะ
มันก็หัวก็หยังอยู่บ่
หัว ว่าหันให้แต่ลูกเอ้ยนี่
เฮือนค่อยใหญ่ก็ใหญ่แต่เฮือน
แต่ เอ้ยดะใครแน่ถ้าปลูกมันเนี่ยปลูกก็ปลูกปลาชมวนมันปลูกของเองเหรอปลูกอัน ดินพ้น
แม่นบ่แม่นบ่ไปปลูก
ค่อยนี่แหละไปปลูกบึงไปปลูกมัน แล้วก็ชื่อใหม่นี่ ชื่อใหม่แล้วให้ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดให้
เฮ็ดให้อีชื่อเนาะ
เฮ็ดให้ชื่อๆนี่บ่จ้างอะไรยังหรอก เขาก็คือเฮ็ดอยู่เขาเฮ็ดช่อย
โดย
ผัวก็ได้หูหนวกหน่อย เว้าแปดมือก็บ่ได้ยินหรอกอุ้ย เมื่อกี้
จักโมงสารามานี่จักโมงเรามา
เอาจะน่ะเราก็มาเรามาจะน่ะ จะก็เบิ่งเอาน่ะ
ค่ำแล้วก็มาเนาะ
โอ้ยไปเฮ็ดเวียกเพิ่น
โดย อันนี้
คนครัวนี่ก็เฮ็ดเองนี่แหล้วคนครัวนี่
เฮ็ดเองเนาะนี่ ฝนตกบ่ได้หัวบ่แม่
หัว
หัวเนาะ จุกะจุอยู่ตารางหั่นเนาะ
เออ
นึ่งข้าวอยู่ตาราง
เออ
พริกเกลือเป็นนัวตั้งอยู่หั่นนี่เนาะ โดยโดย กินก็กินน้ำก๊อกนี่เนาะ อาบก็อาบเบิ่งเดียวกันเลย
คอยนี่คอยว่าทุกข์ก็แท้เลย ข้าวขันแรกแกงขัดมาคอยว่า หันให้จักบ่มีหันมา หมู่เพิ่นได้หายมุงเฮือนนี่หายมุง
ให้มุ่งบ่
นี่เฮือนนี่
บ่ได้ไปชื่อเอาเองเนาะ
เอาไปช่างถือบอกทางป่ากิน เอาไปช่างถือ บ่มีเงิน
ทางป่าเพิ่นบ่ได้เอาเงินให้บ่แม่
ลังเทือก็เอาเงินให้ลังเทือก็เอาเงินปัดวิทย์เข้าเอาเข้าปัดวิทย์เงิน
เอาข้าวนี่กว่าเนาะ
เอาเข้าดีกว่าว่า
พอได้กิน
ชื่อเป็นนัวปัดบ่มีเงินบาทนึงเอา คันมาเอาเงินพร้อมไปให้อะไรบ่ครับ โอ้ยคอยว่าตายแล้วแบบนี้นะ เขาอยู่ฮอดมื้อใดเลยแบบนี้เลยคอยว่า เอาไปมือหนึ่งวิทย์ทางหนึ่งไปมือหนึ่งวิทย์ทางหนึ่งโอ้ ตายโลดคอยว่าบ่ตายเขาว่าบ่ตาย
ผู้ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีเนาะ
ทุกอีหลีได้เอ้ยทุกอีหลีแม่นว่าอะไร
บัดผู้มีก็มีอีหลีเด้
ผู้มีก็มีอะไรนะ ทุกก็ทุกจะบ่มีมันอยู่ นี่เพื่อนคนห่างมาเห็นนะเพื่อน วางหันลมมาไปเอาไปแล้วเพิ่นเฮ็ดใหม่อีกนี่คนมีเงินเฮ้ยเอ้ย เฮาสิเฮ็ดแบบเพิ่นเฮาก็บ่หานเฮ็ด เฮาคนบ่มี
หากินไปแต่ละมื้อเนาะ
ก็ นี่ก็ยังบ่มีเลยเข้ามามื้อแลง
บ่มีบ่อ้าวบ่ได้ไปเอาอันนั่นบ่เฮือนอันที่เพิ่นจ้างทางป่านะ
บ่
เพิ่นบ่ได้ให้บ่
โอ้ย เพิ่นมันหมดแล้วเพิ่นมาเลชีเพิ่นมาเลชีให้เอื้อยเพิ่นมาเลชีให้
โดย
ตัวจากทางเทื่อบ่มีกินแล้วไปเอาขึ้นแม่แล้ว เทื่อนึงมา
บัด แม่เอามาแต่ใช้แม่น่ะ
แม่ฮะ
ช่วยฮะ
ลังเทื่อเพิ่นให้มันเอ้ยน้องให้มันเอ้ยน้องอ่ะ
โดย
จะช่วยได้ไหมเราฮะ
แม่คอยที่แหละเลยจึงจะช่วยค่ะ
จะช่วยฮะ ไม่เอา
โดย
บ่มีมันบ่มีเด้หานี่ใครก็บ่มีเด้
เรากินผู้เดียวบ่เปลืองเนาะ
บ่มีหลักการจำเป็นต้องเอา
ขอน้ำไผ่เฮาบ่มีเอ่ยมีน้องเนาะขอน้ำไผ่
ยาลายแล้วมีคนมาให้กูแล้ว
บ่ได้เอาอันบ่ได้ เอาแม่มาอยู่พี่บ่
โอ้ยมันเป็นก็ให้มันคันเราเป็นก็ให้เราไปตายอยู่พี่แหละเอ่ยบ่ได้ตายหรอกนะหันตายอยู่พี่
เราบ่มาบ่ แม่น่ะ
แม่ฮะ
แม่เจ้าน่ะบ่มาพี่เนาะ
มันอยากมาอยู่หักคอยยังบ่ได้ก้นเฮือนแล้วคลินกับคลินเพิ่นทำ
โดยเราหังอยากมาอยู่ติเนาะ
เราก็อยากมาเราก็ล่ะอยู่คนเดียวเราบ่ะ ไปเอาลูก คอยว่าข้าวก่อนแม่เอ้ยคอยยังไม่มีเงินมีคำคอยสิ
เราก็ว่าย้านแหละ
คนในเฮือนบ่มีเงินชื่อเล็กจะบอกเล็กจะโป้คอยว่า
โดย
มาจะเอาเรามาอยู่นี่งอมๆเท่าๆ
อยู่แบบนี้แหละเนาะ
ก็ยังบ่ยังคู่นี่ เขาให้บ่นะคู่ อ่านคู่ในวัดคู่เหลือง ติดลังเทือเนี่ยพอเพิ่นให้ข้าวชานลังเทือลงไปแล้วเพิ่นให้ข้าวชาน เนี่ยพอเพิ่นให้
เอายำยาพอเนาะ เพิ่นปั่นบ่
เป็นปลาลังเทือช่องทงชามทงเพิ่นให้แผ่ผาลังเทือเพิ่นให้ เพิ่นหมู่อันเขาใช้ของบุญของหยังแล้วเพิ่นให้
โดยเพิ่นปั่นเนาะ
ลังเทือเกิบลังเทือก็ ชงเทือเพิ่นให้เทือผ้าแพร
โดยโดย
เทือก็บ่ห่มเพิ่นให้อยู่ขังเทือก็เขาชาน
โดย
แต่ว่าที่เพิ่นดอกเพิ่นให้อะไรแต่ของกินของอยู่เพิ่นให้ เป็นกอกเป็นไก่เขาลง
เราก็เอามากินเนาะ
ใจบาทใจเบตเขาให้เราให้ได้เนี่ยปูนะ
โดยโดย
จะมีไปช่างตัวเอง
ก็โอเคเนาะแม่เฮาสิได้ขอตัวลากลับก่อนเนาะ สบายดีแม่สบายดี
สบายดี
นี่เนาะ อันนี้เบิ่งนอน นอนจักคนนี่แม่
โอ้ยอยากนอนนอนนี่นะลูกชนี่กับผัวกับลูก
นอนสามเนาะทางเทิงเนาะ โดยโดย
ข้างก็ข้าเข้าคุนี่ก็คุเข้าแล้วก็คุก็ติดยาว
เนาะเรือนครัวเนาะ
ๆมีแล้วก็ทำเองมันเอาไปทั้งชื่อดิ
เรือนครัวประมาณนี้เฮือนแม่ ประมาณนี้เนาะก็ถามว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ติดต่อทางสาวบัวทางเฮาได้เนาะก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อถ้าถึกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัว ขอกล่าวคำว่าสบายดี